ครับคลิปนี้เรามาตั้งคำบรรยายอัตโนมัติของแอป CapCut กัน ให้เราเข้าไปที่แอป CapCut เลยนะครับ การที่เราจะตั้งคำบรรยายนะครับ เข้าไปได้2ที่นะครับ เรามากดตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าเรามากดที่โปรเจกต์ใหม่นะครับ ถ้าสมมุติว่าเรากดตรงนี้นะครับเขาก็จะเข้าไปหาวิดีโอเลยนะครับ สมมุติผมกดตรงนี้ให้ดูนะครับปึ๊บ เห็นไหมครับเขาให้มาหาวิดีโอเลยนะครับ สมมุติว่าผมจะเอา2วิดีโอนี้นะครับ เข้าไปนะครับ หลังจากนั้นเราเพิ่มตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นตรงนี้นะครับ ต้องเป็นภาษาไทยมีภาษาอื่นๆด้วยนะครับ เห็นไหมครับ มีภาษาอื่นๆด้วย แต่เราจะเลือกภาษาไทยนะครับ ตรงนี้จากวิดีโอนะครับ หลังจากนั้นเราเริ่มต้นเลยนะครับ เขาประมวลผลแป๊บหนึ่ง เห็นไหมครับ พอเขาประมวลผลเขาก็ใส่คำบรรยายให้เราอัตโนมัติเลยนะครับ แต่ระบบนะครับเขาจะแบ่งให้เป็นท่อนๆนะครับ นี่นะครับ เขาแบ่งเป็นท่อนๆ ต่อไปนะครับ สมมุติว่าเราจะเพิ่มสไตล์ เราจะทำ layer ไหนเราก็กด layer นั้นนะครับ อันนี้เราจะเพิ่มตรงนี้ layer นี้นะครับ หลังจากนั้นเรามากดคำว่าสไตล์นะครับ เราจะเปลี่ยนตัวอักษรนี้นะครับ เราก็มากดที่ฟอนต์นะครับ ฟอนต์ที่เราเลือกเข้ามาก็อยู่ตรงนี้นะครับ หรือฟอนต์ที่อยู่ใน CapCut ก็ตรงนี้นะครับ เป็นภาษาไทยนะครับ อันนี้นะครับ ฟอนต์ที่อยู่ใน CapCut นะครับ หรือฟอนต์ที่เราดาวน์โหลดมาจากข้างนอกนะครับ ตรงนี้นะครับ วิธีโหลดฟอนต์จากข้างนอกเข้ามานะครับ อยู่ EP 5 และ 6 นะครับ สมมุติว่าผมจะเอาตัวแบบนี้แล้วกันนะครับ ผมก็กดไป เรามาเลือกที่สไตล์นะครับ กดไปเลย แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราจะเลือกพื้นหลังให้ตัวอักษรนี้ด้วยนะครับ เราก็มากดที่พื้นหลัง กดแบบนี้นะครับ หรือกดแบบเต็ม ถ้าเราถูกต้องแล้วเราก็มากดเครื่องหมายตรงนี้นะครับ เขาจะเปลี่ยนให้ทั้งหมดเลยนะครับ แม้เราจะเปลี่ยนแค่ช่วงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ช่วงอื่นเขาก็จะเปลี่ยนให้หมดเลยนะครับ เขาเปลี่ยนอัตโนมัติให้ทั้งวิดีโอ เราจะใส่วิดีโอกี่วิดีโอก็ช่างนะครับ บางทีเขาไม่เชี่ยวชาญภาษาไทยนะ เขาอาจจะพิมพ์ให้เราผิดนะครับ เราต้องการแก้ไขนะครับ เราก็มาที่แก้ไขแบบกลุ่มนะครับ เขาจะมีเป็นตอนๆ เราจะแก้ไขตรงตอนไหน เราก็กดไปนะครับ นี่นะครับ เราก็สามารถที่จะแก้ไขได้นะครับ ลบเพิ่มได้นะครับ แก้ไขเสร็จแล้วเราก็มาติ๊กตรงนี้นะครับ หรือเราจะแก้ไขอีกแบบหนึ่งนะครับ เราก็มาติ๊กเหมือนเดิมนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ นี่นะครับ มีดินสอเราก็สามารถจะแก้ได้ เห็นไหมครับ แล้วเราก็มาแก้ตรงนี้นะครับ เราก็พิมพ์ไปนะครับ หลังจากนั้นเราแก้เสร็จแล้วเราก็ติ๊กถูกตรงนี้นะครับ แล้วตรงมุมนี้นะครับ เห็นไหมครับ เรามาติ๊กแล้วก็เพิ่มขยายย่อได้นะครับ เลื่อนเราก็ติ๊กตรงกลางอักษรนะครับ เราก็มาเลื่อนนะครับ เราก็ใช้2นิ้วเราได้อีกด้วยนะครับ เอียงก็ได้ เอียงไปเอียงมาก็ได้นะครับ ถ้าเราจะตรวจอักษรนี้นะครับ ตัวเขาเล็กเหลือเกินนะครับ เราอยากจะให้จอใหญ่ๆแล้วก็มาแบบนี้นะครับ เรามากดตรงนี้นะครับ จอใหญ่เราก็เอียงดูนะครับ แบบนี้จะตัวเขาจะใหญ่กว่านะครับ ทีนี้ผมกลับไปที่เดิมนะครับ เราลองเข้าไปแก้ไขอีกครั้งนะครับ เรากดตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นเรามากดที่ดินสอนะครับ โดยผมจะแก้ข้อความให้สั้นหน่อยนะครับ แล้วก็มีหลายบรรทัดขึ้นนะครับ โดยทำจาก 2 บรรทัดเดิมให้เป็น 4 บรรทัดนะครับ เราจะทำเป็น4แถวอย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าเราเอามาวางไว้ฝั่งนี้ก็ได้นะครับ หรือเราจะขยายให้ใหญ่นะครับ เพื่อให้เขาอ่านชัดเจนนะครับ สมมุติว่าเขานั่งรถไฟฟ้าอยู่ เขาไม่อยากให้ได้ยินเสียงนะครับ ทำได้หมด แก้เสร็จแล้วเราก็มาติ๊กตรงนี้นะครับ คือเราแก้เฉพาะบล็อกหน้านะครับ บล็อกหลังเขาก็จะแก้ไขให้เหมือนกับบล็อกแรกเลยนะครับ หลังจากเราทำเสร็จแล้วนะ เราเซฟวีดีโอก็มาเซฟที่เดิมนะครับ ผมเสริมอีกนิดนึงนะครับ ตอนที่เราเข้ามาครั้งแรกตะกี้นะครับ ผมเข้ามาตรงนี้ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดว่าอีกช่องทางหนึ่งเราก็มากดที่โปรเจกต์ใหม่นะครับเราคลิก2 วีดีโอนี้ไปนะครับ เราก็มาเพิ่มนะครับ แล้วการที่เราจะใส่คำบรรยายอัตโนมัตินะครับ ให้เรามากดที่ตัว T นะครับ แล้วจะมีคำบรรยายอัตโนมัตินะครับ เห็นไหมครับ เข้ามาที่เดียวกันแล้วนะครับ แต่ที่ผมเข้ามาตรงนี้นะครับ ก็คือทางลัดนะครับ คลิปนี้เป็นการใส่คำบรรยายอัตโนมัติให้กับคลิปวิดีโอเรานะครับ ในการตัดต่อ CapCut นะครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ คลิปนี้เป็น EP ที่ 9 แล้ว ขอบคุณครับ ฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับ